มากินก้อยกุ้งกับผักสดๆ หลังบ้าน ก่อนอื่น เดี๋ยวไปดูวิธีการทำ การจับก่อนเลย ไป โอ้ เยอะเลยอันเนี้ย โอ้โห พอได้ก้อยครับวันนี้ จากนั้นนำมาล้างนะครับผม ล้างเลือกเศษใบไม้ เศษขี้หญ้าออก จากนั้นปรุงรสด้วยผงนัว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่เยอะหอมๆ ต้นหอมผักชี ใส่ไปเลย หั่นสดๆ ไปเลย พริกป่น น้ำปลา มะเวอลูกเดิม เราใช้มะเวอแทนมะนาวนะครับ ความเปรี้ยว มะนาวยังไม่ได้ซื้อเลย <laughs> มาดูใกล้ๆ ดู อันนี้ไม่ใช่ส้มโอนะครับ เป็นมะเวอนะครับ อันนี้ไม่ใช่ส้มโอนะครับ ส้มโอจะอีกแบบหนึ่งนะครับผม ปิดฝา เขย่า ดู ฟัง ระวัง แทง ดูดีๆ นะ จะเปิดแล้วนะ นี่ ไหนลองชิมดิ พอดี เดี๋ยวไปกินกับผักสดๆ กัน ก้อยกุ้งกับดอกกระเจียว มา น่ากินมากทุกคน มา ดูสดๆ เลยทุกคน ไปดักมา นึกว่าไม่ได้แล้ว หอมมาก กระเทียม ก้อยกุ้งกับยอดมะกอก เข้ากันมากบอกเลยกับยอดมะกอกเนี่ยนะ เดี๋ยวจับมาให้เพื่อนๆ ได้ดู ดูเป็นพวงเลย กุ้งพวง กุ้งพวง มะกอก ยอดมันก็เริ่มเหือดหายแล้ว เริ่มเป็นใบแก่แล้ว เหลือแค่นี้ <laughs> กระเทียม ก้อยกุ้งกับดอกข่าอ่อน หอมๆ วันเนี้ยมีแต่อะไรหอมๆ ดู โอ้โห เยอะไปป่ะพี่น้องทุกคน เดี๋ยวมันจะเต็มปากเข้าไม่ได้ เนี่ย อ่อนๆ เลยในฝัก อ่อนจริงๆ เนี่ย หอมห่วยๆ